ก็สวัสดีครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิววิธีการตั้งไฟนะของตัวหลอดไฟหน้ารถ LED Y แปด H สี่ คำว่า H สี่ นี่คือขั้วของเขานะครับพี่จะเป็นขั้ว H สี่ นะครับส่วน Y แปด ก็จะเป็นรุ่นของหลอด LED ตัวนี้นะครับ ภายในกล่องนี้นะครับพี่ที่ผมเอามาเนี่ยมันก็จะประกอบด้วยตัวหลอด LED นะครับที่มีไฟสูงและไฟต่ำแล้วก็เป็นโปรเจคเตอร์เลนส์ ที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยแล้วก็มีตูดที่เป็นใบพัดลม เนี่ยครับจะช่วยในการระบายความร้อน นะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่มันให้มาคือคือตัวขั้วของ H สี่ เนี่ยครับ พร้อมกับกล่อง แปลงไฟ สิบสอง โวลต์เห็นไหมครับตัวนี้ นะฮะคือพูดง่ายๆว่าสองตัวนี้มันจะต่อกันอย่างนี้ครับพี่ เนาะแล้วส่วนตัวเลนส์นี้นะครับเวลาเราเอาเข้าไปในหลอดแล้วนะครับเราต้องเอาด้าน LED คว่ำลงนะครับพี่อยู่ในหลอดในลักษณะแบบนี้เห็นไหมในลักษณะแบบนี้ คราวนี้ในลักษณะของการใส่นะครับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่ารถทุกคันนะครับหลังจากที่ได้ตัวนี้มาแล้วเนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยไม่มีคำว่าพอดีแน่นอนครับเราต้องมาตั้งระยะของไฟกันอีกนะฮะคราวนี้ในการตั้งระยะของไฟเนี่ยมันก็จะมีการตั้งที่แนวเอียงนะฮะแล้วก็ไฟสูงไฟต่ำวิธีการตั้งไฟสูงไฟต่ำแล้วก็ตั้งเอียงอย่างเงี้ยเราตั้งแบบไหนนะครับในลักษณะของไฟที่มันเอียงนะครับ มันก็จะต้องใช้แบบนี้ครับไขควงเช็คไฟที่เป็นหัวแฉกนะฮะอันดับแรกเลยคือพี่ต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ ใบพัดลมเห็นไหมฮะใช้วิธีการหมุนเอาเลย หมุนออกครับพี่หมุนออกเลย หลังจากที่หมุนออกมาแล้วนะครับพี่เราจะเห็นน็อตอยู่สามตัวนะครับ เห็นไหมฮะมันจะมีน็อตด้านข้างหนึ่ง สองแล้วก็สาม ตัวบนสุดนี้นะครับสำหรับตั้งไฟสูงไฟต่ำนะครับพี่ของผมก็จะตั้งสุดเลย นะเนื่องจากว่ารถของผมเนี่ยเป็นลักษณะของการโหลดแล้วค่อนข้างที่จะต่ำนิดนึง ผมก็จะใส่ตัวนี้ครับสุดลงไปเลยเห็นไหมฮะ เกลียวของน็อตสุดลงไปเลย ส่วนน็อตสองตัวนี้นะครับพี่สำหรับตั้งไฟที่มันเอียงนะฮะเอียงซ้ายเอียงขวาอย่างเงี้ยฮะ ขันออกครับพี่ เนี่ยฮะ ผมจะขันออกอย่างนี้ เห็นไหมครับเราสามารถขันออกได้เลยเห็นไหมฮะ จากนั้น เราก็จะบิดหลอดครับพี่ครับ เห็นไหมครับเราสามารถบิดหลอดได้ละเห็นไหม คราวนี้เอียงไปทางไหนก็ปรับไปทางนั้นครับพี่หลังจากที่ปรับแล้วเราก็ล็อกให้เรียบร้อย รถของผมเนี่ยพอใส่เข้าไปอย่างนี้ใช่ไหม มันเอียงอย่างเงี้ยพี่มันเอียงซ้ายลงผมก็จะปรับให้มันขึ้นมาแบบนี้ ปรับสุดเลยล่ะเพราะว่าดูจากลักษณะของหลอดไฟตัวนู้นแล้วด้านซ้ายของผม มันสุดเลยครับพี่ครับ คราวนี้ ตอนที่เราปรับเสร็จเรียบร้อยเราก็ควรจะขันให้มันแน่นนะฮะ อ้อผมลืมบอกไปครับในกล่องนี่ก็จะมีถุงมือตัวนี้ด้วยนะ ผมแนะนำว่าให้ใช้ถุงมือตัวนี้จับหลอดทุกครั้งนะครับอย่าไปใช้มือสัมผัสโดยตรงเนาะหรือว่าไปใช้ผ้าขนหนูหรือผ้าอย่างนี้ครับพี่เพราะว่ามันจะทิ้งขนของผ้าไว้ที่ตัวเลนส์นะ เพราะเมื่อกี้ผมลองจับดูแล้วปรากฏว่าโอเคใช่แหละเขาให้ถุงมือตัวนี้มาครับเพราะว่าไม่ต้องการให้ขี้ฝุ่นหรือว่าขี้ผงต่างๆครับมาเกาะที่ตัวเลนส์ของเขา จากนั้นเวลาที่เราใส่ประกอบนะครับพี่เราก็ยัดเข้าไปตามปกตินะครับเสมือนกับที่เราเคยใส่หลอด เอช สี่ ทั่วๆไปในหลอดไฟนี่แหละครับ อย่างที่เราได้ร่องแล้วนะฮะเราก็ทำการล็อกครับพี่ กดสปริงล็อกเข้าไป นะฮะ เมื่อเราล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีสายตัวนี้ออกมาเห็นไหมครับพี่ ไอสายตัวนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาจำกันอีกทีตอนนี้เอาขั้วของหลอดก่อนครับพี่ นี่นะครับคือขั้วของหลอด เราก็จะเอาขั้วของหลอดเนี่ยครับมาใส่กับขั้วปกติที่เราใช้อยู่ นี่ครับพี่ เราก็ทำการเสียบมาได้เลยครับ เพราะมันเป็นขั้วของเคสสี่อยู่แล้วเห็นไหมฮะเสียบมาได้พอดีเป๊ะ จากนั้นนะครับ ตรงนี้ครับพี่ เอามาสอดใส่กันครับผมเอาร่องของมันใส่ให้ตรงกันครับ เอาละเมื่อเราล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็มาดูนะครับว่าแสงมันจะเอียงหรือเปล่า นะก็โดยวิธีการ หันรถเข้าหากำแพงครับพี่ เปิดไฟต่ำเลยครับ พี่เห็นไหมฮะว่าแสงที่มันเอียง มันจะเอียงลงนี้เห็นไหมฮะ แสดงว่าผมหมุนผิดทางครับพี่ครับอันนี้ผมต้องหมุนใหม่แล้ว นะครับพี่เมื่อมันผิดทางนะครับเราก็ต้องคลายน็อตก่อนนะครับน็อตสองตัวอย่างที่เราได้กล่าวไว้ในขั้นต้นนะฮะคลายมันออกมาครับพี่ครับ แล้วจากนั้นหมุนไปทางใหม่ครับพี่ปรับทิศทางกันใหม่ครับผม ระวังน็อตมันจะหายด้วยนะครับน็อตมันถ้าหายแล้วเรื่องใหญ่เลยฮะ นั่นแหละครับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวคราวนี้จะลองเปิดไฟให้ดูก่อนนะครับพี่ ลักษณะของตัวแสงที่ถูกต้องนะครับพี่มันจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะที่เป็นแนวด้านซ้ายที่มันจะเป็นแนวตรงเห็นไหมฮะ คราวนี้ไอ้ตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะมันต้องเป็นแบบนี้ต่อเนื่องกันแบบนี้เห็นไหมครับมันต้องตรง แต่เมื่อกี้มันเอียงอย่างนี้ใช่ไหมฮะเราก็ต้องทำให้เป็นอย่างนี้ คราวนี้ก็เช่นเดิมครับพี่ครับหลังจากที่เรา ได้ขันน็อตปรับใหม่แล้วนะฮะเราก็เอามันสอดเข้าไปเหมือนเดิมครับพี่ครับ ประกอบมันเข้าไปในโคมนะฮะ ซึ่งมันก็จะยุ่งยากหน่อยนะฝั่งด้านนี้เพราะมันแคบฮะมันติดแบตเตอรี่ โอเคหลังที่จะประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับพี่คราวนี้เรามาดูไฟกันนะว่ามันจะตรงแล้วหรือยังหลังจากที่เราได้ตั้งปรับไปเมื่อกี้นี้ อ่าเห็นไหมครับแนวไฟก็จะเริ่มตรงขึ้นเห็นไหมฮะ เนี่ยเราก็สังเกตจากแนวไฟตรงนี้เห็นไหมครับ ไฟมันต้องเสมอกันครับเป็นแนวตรงครับผม เอาละครับคราวนี้พอเราได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะเราก็จะทำการประกอบครับผมตอนนี้การประกอบของเขาเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตดับไฟหน้าก่อนกันแล้วกันนะครับ ในส่วนการประกอบครับก็จะไม่มีอะไรมากนะก็จะลักษณะเหมือนเดิมครับผม ก็เพียงแค่ถอดปลั๊กตัวนี้ออกมาก่อน เพื่อที่จะใส่ยางตัวนี้ครับเข้าไปครอบเข้าไปนะครับ มันจะเป็นยางกันฝุ่นกันน้ำฝนนะครับเนี่ย ครอบลงไปที่ขั้วก่อนเลยคราวนี้การครอบเข้าไปนะครับเอาสายไฟที่ออกมาจากขั้วตูด วาย แปด นะครับออกมาทางรูนี้เลย จากนั้นเราก็จะเอาขั้วนะครับเสียบเหมือนเดิม ก็ดูตำแหน่งของรูมันให้ตรงนะ มันจะมีรอยมาร์คของเขาเอาไว้พอเราเสียบได้แล้วก็เอาตัวล็อกอีกทีครับมันจะมีตัวล็อกให้นะหมุนเข้าไป หลังจากนั้นนะครับพอหลังจากที่เราประกอบได้เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการประกอบตัวนี้ครับ ซึ่งเป็นตูดใบพัดเนี่ยครับมันใช้ลักษณะของการเป็นขั้ว นะถ้าพี่ลองสังเกตดูนะครับข้างในมันจะเป็นขั้วนะมีขั้วบวกขั้วลบ เนาะเมื่อเวลาที่ ตัวหลอดไฟขั้วหลอดตรงนี้ครับมันร้อนมากๆพัดลมตัวนี้มันจะทำงานนะ ผมก็จะทำการหมุนเข้าไปให้มันแน่นนะครับพี่ เอาล่ะครับเมื่อแน่นแล้วทุกอย่างเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้ ในเรื่องของการเทสไฟสูงเราก็ต้องไปดูระยะอีกทีที่เวลาขับขี่ด้วยครับว่าระยะไฟสูงที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยมันสมดุลหรือเปล่ามันให้วิสัยทัศน์ที่ดีหรือเปล่านะครับในลักษณะของการตั้งที่กำแพงครับเป็นการตั้งแบบว่าคร่าวๆอย่างแบบหนึ่งนะครับผมแต่ไม่ใช่ว่ามันจะทำให้เราแบบว่าเห็นวิสัยทัศน์ที่มันชัดเจนขึ้นไม่ไม่ใช่นะครับพี่ ในการหันไฟเข้าหากำแพงเนี่ยเป็นการหาระดับไฟ ในเลเวลแรกครับหลังจากนั้นพอเราได้ขับจริงแล้วในที่มืดจริงแล้วพอได้ใช้ไฟต่ำไฟสูงจริงๆแล้วเราถึงจะรู้ครับว่าระยะไฟขนาดไหนเหมาะสำหรับความเร็วที่เราใช้เท่าไหร่นะ คราวนี้พอตกไฟสูงต้องไม่ชี้ถึงยอดไม้นะฮะมันก็ต้องอยู่ระดับที่ไล่เลี่ยกันแต่ให้รัศมีที่กว้างขึ้นนะอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับผมว่าเราจะตั้งหลอดไฟกันแบบไหนแต่ในตอนนี้คือคร่าวๆไปว่าแบบนี้ครับพี่ครับเอาเทคนิคการตั้งไฟมาให้ดูกันครับของหลอด วาย แปด เอช สี่ นะครับเขาบอกว่ารุ่นนี้สว่างมากแล้วผมทดลองใช้แล้วในวันนี้นะครับที่เอาลองขับดูโอเคยอมรับจริงครับว่าสว่างจริงๆนะแต่ว่ามันก็มีหลายยี่ห้อให้พี่เลือกนะฮะแต่ผมเลือกยี่ห้อนี้เพราะว่า มีเพื่อนๆใช้กันอยู่ครับแล้วเขา confirm ผมถึงกล้าเอามาใช้นะ เอาละครับในวิธีการต่อเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรที่เราคิดนะฮะมันก็ง่ายๆแบบนี้นี่เองเนาะหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วโอเคทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยครับพี่ใช้งานได้ทันทีครับบ๊ายบาย